ถ้าพูดถึงพวกตัวละครนักรบนะครับหรือว่าพวกขุนศึกในวรรณกรรมสามก๊กเนี่ยมาดามจะชอบตัวละครตัวไหนมากกว่ากันนะครับระหว่างเตียวเลี้ยวกับงันเหลียง
เตียวเลี้ยว
เตียวเลี้ยวกับเทียเภา
เทียเผา
เทียเภากับเตียวหุย
เตียวหุย
เตียวหุยกับซิหลง
เตียวหุย
เตียวหุยกับม้าเฉียว
ม้าเฉียว
ม้าเฉียวกับลิโป้
ลิโป้
ลิโป้กับกวนอู
กวนอู
กวนอูกับไทสูจู้
กวนอู
กวนอูกับจิวยี่
กวนอู
กวนอูกับจูล่ง
จูล่ง
จูล่งกับฮองตง
จูล่ง
จูล่งกับบุนทิว
จูล่ง
จูล่งกับเตียวครับ
จูล่ง
จูล่งกับอีกิ๋ม
จูล่ง
จูล่งกับซุนเซ็ก
จูล่ง
หมดแล้วครับทำไมถึงชอบจูล่งครับพี่ครับ
จูล่งหล่อ เห็นไหมล่ะที่เลือกก็มีแต่หล่อนั่นแหละ